อัปเดตทุกเรื่องราวของชาวเมืองลุง เศรษฐกิจ ท่องเที่ยว ศิลปะวัฒนธรรม ประเพณีท้องถิ่น เพื่อพัฒนาตามยุทธศาสตร์จังหวัด สู่การเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและสังคม กับรายการที่นี่เมืองลุง
ก็ถือว่าวันนี้เป็นวันงดสูบบุหรี่โลกนะคะ โดยจังหวัดพัทลุงเราค่ะ ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพัทลุงก็ได้มีการจัดกิจกรรมรณรงค์ในวันนี้กันด้วยนะคะ โดยนายแพทย์ดุษฎีค่ะ คงตระกูลทรัพย์นะคะ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพัทลุงท่านก็ได้กล่าวว่านะคะ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพัทลุงค่ะ ได้ร่วมนะคะรณรงค์เนื่องในวันงดสูบบุหรี่โลกค่ะ 31 พฤษภาคม 2567 นะคะ โดยองค์การอนามัยโลกนั้นก็ได้มีการกำหนดค่ะ ประเด็นของการรณรงค์ไว้ว่าบุหรี่ไฟฟ้าหยุดโกหกได้แล้วนะคะ Stop the Lie ค่ะ ก็เพื่อป้องกันเด็กและก็เยาวชนนะคะ จากการแทรกแซงกลยุทธ์ธุรกิจยาสูบทุกรูปแบบค่ะ ซึ่งท่านก็ยังได้กล่าวอีกว่านะคะ ปัจจุบันนี้ค่ะ เด็กและก็เยาวชนที่เริ่มสูบบุหรี่ไฟฟ้านั้นก็จะมีอายุน้อยลงเรื่อยๆค่ะ เนื่องจากสามารถเข้าถึงผลิตภัณฑ์นะคะ ยาสูบรูปแบบใหม่ได้ง่ายผ่านช่องทางออนไลน์ อีกทั้งค่ะ ผลิตภัณฑ์นั้นก็ยังมีการออกแบบนะคะ ให้พกพาง่ายนะคะ รูปร่างสวยงาม แล้วก็มีกลิ่นหอมดึงดูดใจด้วย ซึ่งก็ทำให้เด็กนั้นเข้าใจผิดนะคะว่าไม่เป็นอันตรายทั้งที่จริงแล้วก็คือควันบุหรี่ไฟฟ้าค่ะที่ปล่อยออกมา หรือที่เรียกว่าควันบุหรี่ไฟฟ้ามือสองค่ะ ภายในควันนั้นนะคะก็จะประกอบด้วยสารพิษที่เป็นอันตรายต่อร่างกายจำนวนมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสารนิโคตินนะคะที่มีปริมาณสูง สารก่อมะเร็งค่ะ โลหะหนักนะคะ สารแต่งกลิ่นและก็รส รวมถึงสารประกอบอินทรีย์ โดยเฉพาะสารไดอะซิทินนะคะ ที่ก็จะมีผลกระทบต่อสุขภาพทั้งต่อผู้สูบและก็ผู้ใกล้ชิดด้วยนะคะ เนื่องในวันที่ 31 พฤษภาคม 2567 ค่ะ ก็เป็นวันงดบุหรี่โลกนะคะ ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพัทลุงค่ะ ก็ได้มีการร่วมรณรงค์นะคะ บุหรี่ไฟฟ้าหยุดโกหกได้แล้ว เพื่อสร้างการรับรู้ถึงอันตรายของการเสพบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ และก็อันตรายสารพิษต่างๆ ที่อยู่ในบุหรี่ไฟฟ้า รวมทั้งนะคะ ปกป้องเด็กและก็เยาวชนนั้นไม่ให้เริ่มสูบบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ และประชาชนก็เกิดความตระหนักนะคะ ถึงอันตรายจากการใช้บุหรี่ไฟฟ้า และก็รู้เท่าทันกลยุทธ์อุตสาหกรรมยาสูบด้วยค่ะ และก็ท่านยังได้กล่าวทิ้งท้ายกันด้วยนะคะ โดยขอเน้นย้ำนะคะ ไปยังประชาชนค่ะ โดยเฉพาะนะคะกลุ่มเด็กและก็เยาวชน บุหรี่ไฟฟ้านั้นทำลายสุขภาพอย่าหลงเชื่อหรือว่าตกเป็นเหยื่อโฆษณาชวนเชื่อค่ะ เพราะการสูบบุหรี่ไฟฟ้านั้นก็จะทำให้เกิดการเสพติดสารนิโคตินนะคะ เช่นเดียวกันกับการสูบบุหรี่ทั่วไปค่ะ อีกทั้งการสูบบุหรี่ไฟฟ้าในสถานที่สาธารณะนั้นก็ยังมีความผิดนะคะ ตามพระราชบัญญัติคุ้มครอง โทษค่ะ ควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบนะคะ พุทธศักราช 2560 ด้วย ซึ่งก็จะมีโทษปรับนะคะ ไม่เกิน 5,000 บาทค่ะ สำหรับผู้ที่ต้องการนะคะ อยากเลิกบุหรี่ค่ะ ก็สามารถที่จะขอรับคำปรึกษาฟรีนะคะ ได้ที่ศูนย์บริการเลิกบุหรี่ค่ะ ทางโทรศัพท์แห่งชาติโทร 1600 นะคะ และก็หากประชาชนค่ะ มีข้อสงสัยที่จะสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่กองงานคณะกรรมการควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบกรมควบคุมโรคนะคะ หมายเลข 025903850 ค่ะ หรือว่าสายด่วนกรมควบคุมโรคนะคะ โทร 1422 หรือโรงพยาบาลใกล้บ้านท่านนั่นเองค่ะ ค่ะ ก็วันนี้ถือว่าหลายๆท่านก็คงจะทราบกันแล้ว บางท่านก็อาจจะไม่ทราบวันนี้วันงดสูบบุหรี่โลกนะคะ งดได้งดนะคะ เพื่อสุขภาพของท่าน โดยเฉพาะช่วงนี้ก็ในเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าก็อยากจะย้ำเตือนนะคะ ทางผู้ปกครองหรือว่าหลายๆท่านที่ถ้าเกิดว่าพบเห็นยังไงก็ควรที่จะตักเตือนเด็กๆกันด้วยนะคะ เพราะว่าบุหรี่ไฟฟ้านี่ถือว่าก็อันตรายอยู่นะคะ แล้วก็มีโทษมีความผิดกันด้วยค่ะ